อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับ กับเกม Digimon Rearise เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารนะครับ ก็มีตัวละครใหม่นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจมากเลยสำหรับใครที่เล่นสายสีฟ้านะครับ ก็ภายในตู้ก็จะมีตัว BanchoGolemon หรือเปล่า อ่า แล้วก็มี อะไรล่ะ กาลาดมอน ซี เอ็ม หรือดุกมอน ซี เอ็ม นั่นเอง แล้วก็มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวนะ ก็มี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  แคอสมอนนะครับ ตัว sup สีฟ้า แล้วก็มีกูดมอน เฮ้ยกูดดามอนนะครับ ก็จะมีหน้าตู้นี้ก็จะมีสี่ตัวนะครับ มีสีฟ้าหมดเลยนะ โอเคนะ ก็ตัวที่จะมารีวิวก็จะเป็นโกเลมอน BanchoGolemon นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของเจ้า BanchoGolemon กันนะครับ ตัวนี้เป็น สีฟ้านะครับ บันโจตัวนี้ก็ main skill จะเป็นโจมตีศัตรูทุกตัวด้วย damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากติด cri จะทำ damage เป็นสองเท่า ถ้ามีศัตรู เอ้ยถ้าศัตรูมี shield จะทำ damage ใส่ทั้ง shield และศัตรูนะครับ ก็คือ shield จะกันไม่ได้เลย และทำให้ buff ของศัตรูมีผลสั้นลงห้า turn นะครับ ก็คือล้าง buff ไปในตัวด้วยนะ โอเค sub skill นะครับ โจมตีศัตรูสองตัวด้วย damage ด้วย fixed damage สี่พัน นะครับ ฝ่ายเรา power damage resistance บวก หกพัน เอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn และฝ่ายเรา technique damage resistance บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ passive นะครับ สีฟ้ากับสีเขียวนะครับ หลบการโจมตีได้หนึ่งครั้ง เจ็ด turn นะครับ และฝ่ายเราโอกาสบล็อกบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด turn นะครับ และเมื่อตัวเองบล็อกสำเร็จจะลด damage ลง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด turn นะครับ เอช พี เจ็ดพันหกร้อยสิบ นะครับ Power หกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Defense สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด Speed ยี่สิบเจ็ด คอส สามสิบห้า ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ตอนนี้ก็ meta ตอนนี้ก็จะเป็น meta สายหลบนะครับ หลังจากที่เจ้าตัว ตัวนั้นมาตัวอะไรนะ เอ่อมันชื่ออะไรวะลืมแล้ว <laughs> มิเลเนมอน เออ ตัวนี้ มิเลเนมอนมาก็ แล้วก็ดุกมอนเอ็กแอนติบอดีนะครับ ก็จะ buff หลบกันกระจุยกระจายนะครับ ก็หลบนี้เหมือนว่าจะสามารถทับซ้อนกันได้นะครับ อย่างตัวตัวนี้มีหลบใช่ไหม มีหลบสีฟ้าหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว มิเลเนมอนก็มีหลบ แล้วก็ตัวอะไรนะ ดุกมอนก็มีหลบก็จะ buff หลบไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ใครเล่นสีฟ้าอยู่ก็น่าจะต้องเปิดนะ ตัวนี้ แต่ ให้ช้าไว้ก่อนนะครับ หรือใครใจร้อนหน่อยก็ช้าไว้นิดนึงนะครับ ตัวนี้มันน่าเปิดหมดน่าเปิดจริงๆนะสำหรับมือใหม่นะ ก็มีทั้งดุกมอน ซี เอ็ม มีทั้ง แคอสมอนนะครับ แล้วก็กูดามอนนะ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะ ก็อาจจะ กูดามอนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ถ้ามือใหม่ก็แนะนำให้เปิดตู้นี้เหมือนกันนะ เพราะตัวมันมีประโยชน์เยอะอะอย่าง ดุกมอน ซี เอ็ม นี่ก็ ไว้ตี ตีบอสได้ตี Cat Battle ได้นะครับ อ่ะผมจะพูดถึงตรงนี้แล้วกัน ก็คืออีกเก้าวันตู้ ดุกมอน X Antibody จะออกนะครับ จะออกสองตู้เลยนี่ ก็มีตู้นี้ ตู้นี้ก็จะออกนะตู้ฟักทองนะ ฟักทองผมก็อยากได้นะ แต่ก็ห้ามใจไว้ก่อนตอนนี้เพชรหมดนะครับเหลือเหลืออยู่ร้อยเก้าสิบหกเอง ก็เนี่ยอยากให้รอรอดูตู้นี้ก่อนนะ ก็อีกแค่สิบวันเอง รอก่อนก็ได้นะเพราะตอนนี้เอามาก็เดี๋ยวจะเสียดายเดี๋ยวจะโดนหักหลังนะครับ เพราะตู้ต่อไปกันที่ผมเดาคิดว่าน่าจะเป็น เบสมอน X นะครับตัวนั้นก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะครับ อยากให้รอนิดนึงรอตู้ใหม่ก่อนแล้วก็ จะได้เปิดกันนะผมก็รอแหละผมก็ยังไม่เปิดนะผมรอก่อนถ้าตัวไม่โดนใจก็อาจจะเปิดเลย โอเคนะครับ และตอนนี้ก็จะมี ด่านนะครับด่าน story ธรรมดานะครับเก็บของอะไรพวกนี้ ก็ อี เอส พี คูณสองนะครับ ลดครึ่งหนึ่ง พลังงานใช้ stamina ลดครึ่งหนึ่งนะผมแจ้งไว้ตรงไหน นี่ ก็ลดครึ่งหนึ่งนะครับก็ อี พี คูณสอง แล้วก็โบนัสแล้วก็ลด stamina นะครับ โอเคแล้วก็มีพรุ่งนี้ก็จะมีเอ่อ เอส ดี คิว เข้ามานะครับเหมือนเดิมนะเป็น rerun นะ ก็พาตามอนนะครับสำหรับมือใหม่ใครยัง หรือว่ามาเล่นไม่ทันด่านนี้ก็เข้ามาเก็บเพชรกันได้นะครับเก็บตัวไปมีประโยชน์นะครับพาตามอนตัวนี้ ใครที่ยังไม่มีก็ฟาร์มกันได้นะครับ โอเคข่าวสารวันนี้น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคเออ สำหรับตั๋วนะตั๋ว ตัวเขียวเอ้ยตัวเขียวจากคลิปที่แล้วที่ผมไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนนะมันก็เอามาจาก Cat Battle นั่นแหละ แล้วก็มาซื้อของนะครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อไปหลายอย่างแล้วซื้อพวก plug-in ซื้อไข่ไข่พวกนี้ไข่ตัวนี้จะเป็นสุ่มดิจิมอนนะครับ โอเคแล้วก็ซื้อตั๋วด้วยนะซื้อ plug-in พวกนี้ซื้อหมดเลย ถ้าใครมีช่องเหลือๆก็ซื้อไว้นะครับสำหรับพวก plug-in แตกนี่ใคร สนใจก็ซื้อได้นะใครไม่มีใครมีตัวพวกนี้หรือซื้อเก็บไว้ได้นะผมว่าจะซื้อเก็บให้หมดเลยแหละ เพราะอนาคตอาจไม่แน่นอนก็สะสมไว้ก่อนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มของกันไปนะครับ ฟาร์มตัวฟาร์มอ่า อะไรล่ะ ดิจิออฟเอาไปแลกของนะครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ เดี๋ยวด่านดิจิออฟก็จะรีแล้วนะ ส่วนตัวผมก็เอาแค่ hero code นะครับ พวกหินแปลงร่างนี่อาจจะไม่เอานะ พวกพวกไข่พวกนี้อย่าไปซื้อนะ แพงมากเลยนะ เนี่ย มันมีแต่ตัวเก่าๆครับ เดี๋ยวเราก็ฟักได้นะ เดี๋ยวเราก็เปิดได้พวกตัวหลังตู้อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยไซเบอร์เลมอน <laughs> มีเยอะแยะมากมาย ตัวพวกนี้ผมก็มีครบหมดแล้วนะ พวกตัวไข่พวกนี้ สำหรับใครที่ขาดแคลนกำไรก็มาซื้อกันได้นะครับที่นี่นะ โอเค ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะ ผมก็จะรอตัวใหม่ไปก่อน อาจจะเป็นที่ผมเดานะ ก็น่าจะเป็นตัวต่อไปก็น่าจะเป็นอ่า เซมอน มากับเม่นม่วงนะ ผมเนี่ยรอเม่นม่วงนี่แหละ เพราะตอนมันมาผมพลาดไปไง ผมไม่ได้ไง เพชรก็ไม่มีก็ได้แค่มิตามามอนก็พอละ แต่มันเก่ง โอเคก็เลยต้องรอนะครับ หรือใครอยากเปิดเลยก็ได้นะ ผมไม่ว่ากันนะ ก็ เปิดก็ได้นะครับ ไม่ได้บังคับกันนะครับ ก็ แนวทางการเล่นของใครของมันนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ